ครับ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ อี พี นี้ใบงานที่แปด เราจะมาหาพื้นที่ผิวของทรงกลม พื้นที่ผิวทรงกลม การหาพื้นที่ผิวทรงกลม เรามีสูตรคือ ในกรอบสี่เหลี่ยมเลยครับ สี่ พาย r กำลังสอง สี่ พาย r กำลังสอง อีกหนึ่งรอบนะ พื้นที่ผิวทรงกลมสูตรในการหาคือ สี่ พาย r กำลังสอง นะครับมาดูจากโจทย์ ก่อนอื่น r แทนด้วยรัศมี r แทนด้วยรัศมี ค่าพายนะครับ ได้พูดไปแล้วคือ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ เป็นค่าประมาณหรือใช้ตามที่โจทย์กำหนด มาดูนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง โจทย์บอกว่าลูกโลกลูกหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว ยี่สิบแปด อ่ะ ครูรู้แล้วว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยยาว ยี่สิบแปดโจทย์ถามหาว่าลูกโลกลูกนี้มีพื้นที่ผิวกี่ตารางเซนติเมตร กำหนดให้ใช้ค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก่อนอื่นเลย เราต้องทราบก่อนว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่ หนู ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางยาว ยี่สิบแปด รัศมีคือครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบแปด คือเท่าไหร่ครับ เออ สิบสี่ หนูจะได้ R รัศมีเป็น สิบสี่ หนูรู้เพียงตัว R ตัวเดียว หนูสามารถหาพื้นที่ผิวทรงกลมได้ อ่ะ มาทำเหมือนเดิมวิธีทำ เขียนสูตรครับ พอทอพื้นที่ผิวทรงกลมเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสอง อ่ะ ขั้นที่หนึ่งเขียนสูตร ขั้นที่สองหนูแทนค่าไป ค่าพาย สี่คูณพาย พายให้ใช้เป็นโจทย์กำหนดมา ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด แล้ว r เมื่อกี้หนูเพิ่งหาได้นะครับ r คือเป็นเท่าไหร่ สิบสี่ สิบสี่ กำลังอะไรด้วย สิบสี่ กำลังสอง ขั้นที่สองนะ หนูแทนค่า สี่ค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่า r เป็น สิบสี่ นะครับ r คือรัศมีครึ่งหนึ่งตรงนี้เป็น สิบสี่ อ่า สิบสี่ อ่า ทีนี้หนูคิดเลขครับ อะไรตัดกันได้ ก่อนที่หนูจะตัด หนูเห็นตัวนี้ไหม สิบสี่ กำลังสอง ให้หนูแยกก่อนนะครับ แยกมันออกมาก่อน สี่คูณยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณด้วย สิบสี่ กำลังสอง มันหมายความว่า สิบสี่ คูณกันสองตัวนะ ไม่ใช่ สิบสี่ คูณสองนะสิบสี่ กำลังสอง คือ สิบสี่ คูณกันสองตัวนะครับ หนูก็หลังจากนั้นหนูก็ตัดกันได้ เจ็ด ตัดกับ สิบสี่ เหลือ สอง หนูก็จะเหลือเป็นอะไรครับ สี่ คูณยี่สิบสอง สี่ คูณยี่สิบสอง สอง คูณ สิบสี่ เป็น ยี่สิบแปด หนูเอาสามตัวนี้มาคูณกัน สี่ คูณ ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบแปด คำตอบคือ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับ หน่วยคืออะไรครับ พื้นที่ผิวหน่วยคือเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบ พื้นที่ผิวทรงกลมสูตรคือ สี่ พาย r กำลังสอง